ใส่น้ำแข็งหอม กลิ่น มะลิ แล้วน้ำแข็ง เย็นๆโอ้โห ชื่นใจ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายจะมาทำของหวาน ข้าวโพดนะคะ นี่ค่ะน้ำหวานคุณยายทำไว้วันนั้นที่จะ ทำกินลอดช่อง เหลือน้ำหวานเยอะเลยเป็นน้ำกะทิแล้วมัน หอมหวานอร่อยคุณยายก็เลยนี่แหละจะเอามา ฝานข้าวโพดใส่แล้วคุณยายก็จะกินเลย เหลือสองแต่ว่าคุณยายว่าไม่ทำทั้งหมดนะคะเพราะว่า กินไม่หมด แต่ว่าถ้าต้มแล้วกินเลยก็อร่อยเหมือนกันค่ะหวานดีมาก ข้าวโพดหวาน นี่ค่ะคุณยายจะเอาแค่นี้นะคะ อันนี้อะโวคาโดนะคะ คุณยายจะมาใส่อะโวคาโดด้วยให้มันเป็นเหมือน แตงไทย อุ้ยแข็งเอา ยังอ่อนอยู่เลย เดี๋ยวคุณยายไปหาอันใหม่อันนี้ แข็งไป นี่อันนี้สุกดีค่ะเนี่ย ทำเป็นเหมือนแตงไทยนะ ดัดแปลงเอาไม่มีแตงไทยก็เอาอะโวคาโดออกมันๆ นี่ค่ะ แค่ครึ่งลูกพอ ลูกนี้เอาไว้ก่อน อันเมื่อกี้ ที่คุณยายเหลือครึ่งหนึ่งถ้าจะให้อะโวคาโดไม่ดำต้องเอา แรปเนี่ยมาแรปให้ติดเนื้ออะโวคาโดนะคะ แล้วเขาจะไม่ดำค่ะ แล้วเอาไว้กินกับ ขนมปังตอนเช้าหรือว่ากินเปล่าๆใส่น้ำผึ้งกินก็อร่อย แต่ว่าอันเมื่อกี้ที่คุณยาย หั่นแล้วมัน ยังเขียวอยู่ก็ต้องแรปอย่างนี้ให้แน่นแล้วเอาไว้ข้างนอกตู้เย็นนะคะ แล้วเขาจะได้สุก ไวๆแต่เนี้ยคุณยายจะต้องเอาไว้ในตู้เย็นเพราะว่าเขาสุกแล้ว ข้าวโพดแตงไทยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ย ข้าวโพดอะโวคาโดของหวานข้าวโพดอะโวคาโดค่ะ แต่คุณยาย ดัดแปลงเหมือนแตงไทย อร่อยชื่นใจ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ กินต่อ